ฝนตกหนักน้ำท่วมในมณฑลหูหนานของประเทศจีน ส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 1,100,000 คน เสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 30,000 ล้านบาท สำนักงานใหญ่การควบคุมอุทกภัยและบรรเทาภัยแล้งมณฑลหูหนานทางตอนเหนือกลางของจีนรายงานว่า ภาวะฝนตกหนักน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อประชาชนท้องถิ่นกว่า 1,150,000 คน นำมาสู่ความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยตรงกว่า 6,000 ล้านหยวนหรือกว่า 30,000 ล้านบาท สถิติเบื้องต้นจากสำนักงานใหญ่ระบุว่าฝนตกหนักจากพายุไต้ฝุ่นแคมีส่งผลให้ประชาชนในมณฑลหูหนานต้องอพยพ 95,000 คนในจำนวนนี้มีประชาชนที่ต้องรับการบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินเกือบ 50,000 คน รวมถึงสร้างความเสียหายแก่พื้นที่การเกษตร กว่า 670,000 ไร่ในจำนวนนี้มีพื้นที่เสียหายย่อยยับกว่า 100,000 ไร่ ปัจจุบันมณฑลหูหนานยังคงประกาศการรับมือเหตุฉุกเฉินจากน้ำท่วมระดับ 2 จากระบบเตือนภัย 4 ระดับ โดยพื้นที่ระดับอำเภอทั้งหมด 78 แห่งยังคงประกาศการรับมือเหตุฉุกเฉินในระดับแตกต่างกัน ส่วนเมืองจือซิ่งและหัวหลงประกาศรับมือเหตุฉุกเฉินจากน้ำท่วมระดับ 1 รายงานจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจีนระบุว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในหลายพื้นที่ของหูหนานเกินกว่า 200 มิลลิเมตรในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มในหลายพื้นที่ หมู่บ้านและชุมชนหลายแห่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเนื่องจากถนนหนทางถูกน้ำท่วมสูง ภาพจากสื่อท้องถิ่นแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของสถานการณ์น้ำท่วมสูงจนถึงหลังคาบ้าน รถยนต์ถูกน้ำพัดพาไปไกล และประชาชนต้องอพยพขึ้นไปยังพื้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยและทหารได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ประสบภัยแต่การเข้าถึงบางจุดยังคงเป็นไปด้วยความยากลำบาก ผลกระทบของพายุแคมีไม่ได้มีจำกัดอยู่แค่เพียงการทำลายทรัพย์สินและบ้านเรือนเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก ระบบไฟฟ้าและการสื่อสารถูกตัดขาดในหลายพื้นที่ การเกษตรกรรมและการประมงได้รับความเสียหายอย่างหนัก ประชาชนต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนจากรัฐบาลและองค์กรต่างๆ เพื่อฟื้นฟูชีวิตและความเป็นอยู่หลังพายุสงบ ทางการจีนได้ประกาศเตือนภัยพายุระดับสูงสุดและเรียกร้องให้ประชาชนเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเลวร้ายลงอีก ความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่และชุมชนเป็นสิ่งสำคัญในการผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ในขณะที่ฝนยังคงตกหนักและสภาพอากาศยังไม่สงบ ความหวังและกำลังใจเป็นสิ่งที่ประชาชนหูหนานต้องการมากที่สุดในขณะนี้ เพื่อให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปได้อย่างปลอดภัย สถานการณ์ฉุกเฉินจากน้ำท่วมในเมืองจือซิ่งและหัวหลงกำลังสร้างความกังวลต่อความปลอดภัยของเขื่อนสามผา เขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อทั้งสองเมืองประกาศเตือนภัยฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่และประชาชนต่างเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนี้เกิดขึ้นหลังจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ได้ทำให้น้ำในแม่น้ำและทะเลสาบต่างๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งสองเมืองซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำแยงซี ต้องเผชิญกับความเสี่ยงน้ำท่วมขนาดใหญ่ ที่อาจล้นเข้าท่วมพื้นที่ที่อยู่อาศัยและพื้นที่การเกษตร ผลกระทบต่อเขื่อนสามผา เมื่อเมืองจือซิ่งและหัวหลงต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉุกเฉิน เขื่อนสามผาก็ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกัน เขื่อนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมการไหลของน้ำในแม่น้ำแยงซี และช่วยป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำ แต่ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลาอันสั้น อาจทำให้เขื่อนต้องทำงานหนักขึ้นกว่าปกติ การระบายน้ำจากเขื่อนสามผาจะต้องถูกปรับให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงของการล้นตลิ่งและการทำลายเขื่อน การตัดสินใจในการระบายน้ำต้องคำนึงถึงทั้งความปลอดภัยของเขื่อนเอง และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ปลายน้ำ มาตรการตอบสนอง เจ้าหน้าที่ทางการของจีนได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัย และทรัพยากรต่างๆเข้าสู่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ การเตรียมการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น รวมถึงการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง การเสริมสร้างกำแพงกั้นน้ำชั่วคราว และการจัดเตรียมสถานที่ปลอดภัยสำหรับการพักพิง เสียงสะท้อนจากประชาชน ประชาชนในเมืองจือซิ่งและหัวหลง ต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น หลายคนได้เริ่มเก็บข้าวของสำคัญ และเตรียมตัวอพยพไปยังพื้นที่สูง ขณะที่บางคนยังคงติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์ ในขณะที่น้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความสามารถในการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนสามผา และการตอบสนองอย่างรวดเร็วของเจ้าหน้าที่ทางการ จะเป็นกุญแจสำคัญในการลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำท่วมฉุกเฉินในครั้งนี้ ด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาของมณฑลหูหนาน คาดว่าพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑล จะเผชิญฝนตกหนักในช่วง 1-2 วันข้างหน้านี้ จึงแนะนำให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินมาตรการป้องกันที่เหมาะสม เพื่อความปลอดภัยของประชาชน เขื่อนสามผา โครงการพลังงานไฟฟ้า พลังน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ก่อสร้าง ด้วยความสูง 185 เมตร และความยาว 2,335 เมตร เขื่อนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมน้ำ และผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศจีน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น การสะสมน้ำจำนวนมหาศาลในเขื่อนสามผา กำลังสร้างแรงดันมหาศาลต่อโครงสร้างของเขื่อนเอง การคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญระบุว่า หากมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ หรือน้ำหลากจากฝนตกหนัก อาจทำให้เขื่อนต้องรับภาระหนักเกินไป ผลที่ตามมาอาจจะเป็นการระเบิดของเขื่อน และการไหลท่วมของน้ำมหาศาลที่ไม่สามารถควบคุมได้ หากคำสาปของเขื่อนสามผาเกิดขึ้นจริง ผลกระทบจะเป็นหายนะใหญ่หลวงต่อพื้นที่หลายล้านตารางกิโลเมตร ทั้งเมืองและหมู่บ้านในลุ่มน้ำแยงซีทั้งหมดจะถูกน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว ประชาชนหลายล้านคนจะต้องอพยพหนีภัย ระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดจะล่มสลาย เศรษฐกิจและการเกษตรจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงกับเขื่อนสามผา ต่างแสดงความกังวลและความกลัวต่อสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น หลายคนเริ่มเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะมาเยือนอย่างไม่คาดฝัน พวกเขารู้สึกว่าชีวิตและความปลอดภัยของตนเองแขวนอยู่บนเส้นด้าย